คิดถึงแฟนฟุตบอลไทยนิวทุกคนนะครับ หลังจากที่ผ่านมานะครับไม่ได้ลงคลิป เพราะว่ามีปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ฟุตบอลไทยนิวส์ comeback กลับมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับแชมป์เจลีกปี 2021 ต้นสังกัดใหม่ของชนาธิป สรงกระสินธ์ให้มากขึ้นนะครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่เตรียมเดินหน้าสานต่อความยิ่งใหญ่บนลีกสูงสุดของญี่ปุ่นต่อไป หลังทำการเสริมทัพด้วยบิ๊กดีลคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางตัวรุกจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทีมในฤดูกาล 2022 ประวัติศาสตร์ของคาวาซากิฟรอนตาเล่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1997 แม้ในช่วงก่อนหน้านี้จะใช้ชื่อสโมสรฟุตบอลฟูจิสึลงเล่นในฐานะทีมองค์กรนานกว่า 40 ปี ชื่อทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เกิดจากการนำชื่อเมืองคาวาซากิมาผสมผสานกับคำว่าฟรอนโตในภาษาอิตาลีที่แปลความหมายว่า แนวหน้า สีประจำสโมสรฟ้าดำ แฟนบอลชาวไทยที่ติดตามฟุตบอลญี่ปุ่นคงคุ้นเคยกันดี กับสีประจำสโมสรของคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นคือ สีฟ้าดำ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสโมสร เกมิโอทีมดังในลีกบราซิล ซึ่งทั้งสองทีม จับมือเป็นพันธมิตรกันมาตั้งแต่ปี 1997 ดาวเด่นของทีม หากจะพูดถึงนักเตะของคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยยึดผลงานจากฤดูกาลที่แล้วเป็นที่ตั้ง เราคงต้องไล่เรียงชื่อกันตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปจนถึงกองหน้า นั่นเป็นเพราะว่าทีมของพวกเขาแกร่งทั่วแผ่นทุกตำแหน่งอย่างแท้จริง แต่ถ้าหยิบยกชื่อแข้งดาวเด่นที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของทีม แฟนบอลหลายคนคงรู้จักเลอันโด ดามิเยา อดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลที่คว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมในศึกเจลีกปี 2021 ที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังมีโซโกะ ทานิกุจิ ปราการหลังกัปตันทีมวัย 30 ปี ที่เป็นตัวหลักในเกมรับของทีมมาอย่างยาวนาน อากิฮิโร่ อิเอนากะ แนวรุกตัวริมเส้นมากประสบการณ์วัย 35 ปีที่รอประสานงานกับชนาธิป สรงกระสินธ์ในฤดูกาลหน้า รวมถึงโยโคบายาชิ ดาวยิงตัวเก๋าดีกรี อดีตทีมชาติญี่ปุ่นวัย 34 ปี โทรุ โอนิกิ กุนซือจิตวิญญาณฟรอนตาเล่ กุนซือวัย 47 ปี คือผู้อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของฟรอนตาเล่อย่างแท้จริง เขาเริ่มต้นเส้นทางโค้ชด้วยการคุมทีมเยาวชนของสโมสรตั้งแต่ปี 2007 จากนั้นไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมในระหว่างปี 2010 ถึงปี 2016 หลังจากรับบทบาทผู้ช่วยโค้ชยาฮิโร่ คาซามาเป็นเวลาเกือบ 7 ปี ในที่สุดโทรุ โอนิกิได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ในฤดูกาล 2017 ก่อนพาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้ทันทีตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาคุมทีม นั่นคือจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของฟรอนตาเล่ ฟุตบอลเกมรุก ภาพจำของแฟนบอลชาวไทยที่มีต่อคาวาซากิฟรอนตาเล่คือทีมที่ขับเคลื่อน ลูกบอลไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้ง นั่นหมายถึงฟุตบอลเกมรุกที่เน้นความแม่นยำในการต่อบอลตั้งแต่แนวหลังไปจนถึงศูนย์หน้าตัวเป้า ในศึกเจลีก 5 ฤดูกาลหลังสุดคาวาซากิฟรอนตาเล่ภายใต้การคุมทีมของโทรุโอนิกิเป็นทีมที่ยิงประตูมากที่สุดในลีกถึง 3 ฤดูกาล ฤดูกาล 2017 ยิง 71 ประตู ฤดูกาล 2018 ยิง 57 ประตู ฤดูกาล 2019 ยิง 57 ประตู จบอันดับที่ 4 และยิงประตูร่วมเป็นรองโยโกฮาม่าเอฟมารินอส และวิสเซลโกเบ ฤดูกาล 2020 ยิง 88 ประตู ฤดูกาล 2021 ยิง 81 ประตู ยิงประตูรวมเป็นรองโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมเดียวเท่านั้น สโมสรสานฝันนักเตะสู่ลีกยุโรป นอกจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมในแต่ละฤดูกาลแล้ว คาวาซากิฟรอนตาเล่ยังเป็นสโมสรที่ได้รับความสนใจจากสเกาต์แมวมองในสโมสรจากลีกยุโรป ในแต่ละซีซั่นนักเตะญี่ปุ่นของฟรอนตาเล่ที่โชว์ฟอร์มได้ดี มักจะได้รับโอกาสย้ายไปสานฝันในยุโรป ซึ่งหากย้อนไปใน 4 ปีหลังสุด คาวาซากิฟรอนตาเล่ปล่อยนักเตะตัวหลักของทีมออกไปค้าแข้งในยุโรป ไล่ตั้งแต่โค อิตาคุระ ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 โคจิ มิโยชิ ไปรอยัล อันเวิร์ป ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 อาโอ ทานากะ ไปโฟร์ทูนา ดุสเซลดอฟ ปี 2021 ถึง 22 คาโอรุ มิโตมะ ไปไบรตัน ปี 2021 ถึง 22 และเลโอ ฮาตาเตะ ไปเซลติก ปี 2021 ถึง 22 ของความยิ่งใหญ่ในเจลีก คาวาซากิฟรอนตาเล่เริ่มต้นประวัติศาสตร์สโมสรด้วยการคว้าแชมป์เจลีกสมัยแรกของสโมสรในฤดูกาล 2017 จากนั้นป้องกันแชมป์ได้ทันทีในซีซั่นต่อมาปี 2018 โดยถูกคั่นกลางในปี 2019 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มีธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้สำเร็จ หลังจากนั้นคาวาซากิฟรอนตาเล่กลับมาทวงคืนแชมป์ได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์2สมัยติดต่อกันในฤดูกาล 2020 และ 2021 ซึ่งถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ได้ถึง 4 สมัยใน 5 ปีหลังสุด เสื้อแข่งราคาเท่าไหร่ การมาของชนาธิป สรงกระสินธ์ย่อมส่งผลให้มูลค่าทางการตลาดในไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่เพิ่มขึ้นเหมือนที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว และหนึ่งในสิ่งที่พวกเขาจะได้กำไรตอบแทนกลับไปนั้นก็คือการขายสินค้าที่ระลึกต่างๆ โดยเฉพาะเสื้อแข่งขันที่ปักชื่อของชนาธิป เสื้อแข่งขันปีนี้ของทีมแชมป์เจลีกยังใช้แบรนด์พูม่าเหมือนเคย โดยปีนี้ได้แนวคิดในการออกแบบคือ การก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน Forward Together ชุดเหย้ายังคงเป็นสีโทนสีน้ำเงินลายกระเบื้องที่แขนเสื้อมีโลโก้พิเศษฉลองครบรอบ 26 ปี มีไอ้น้ำลอยขึ้นมา 3 ขีด สื่อถึงสโมสร พันธมิตร และแฟนบอลที่จะเดินไปด้วยกันขณะที่ชุดเยือนปีนี้เลือกใช้สีขาว เสื้อผู้รักษาประตูจะเป็นสีขาวและสีแดง ส่วนราคาอยู่ที่ 16,500 เยน เฉพาะเสื้อเปล่าหรือประมาณ 4,800 บาท และพร้อมจำหน่ายวันแรก 21 มกราคมนี้ ขณะที่ชุดเยือนและชุดอื่นๆ ที่จะมีการวางจำหน่ายในอนาคตนะครับ ส่วนข่าวสุดท้าย 4 ปีแห่งความทรงจำ ชนาธิปอำลาซึ้ง ผมจะไปในฐานะคนฮอกไกโด กัปตันทีมชาติไทยเอ่ยอำลาสุดซึ้งถึงแฟนบอลซัปโปโร ก่อนย้ายร่วมทีมแชมป์เจลีกฤดูกาล 2021 ชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยอำลาคอนซาโดเล่ซัปโปโรอย่างสุดซึ้ง ก่อนย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึกเจลีกปี 2022 แล้วเตะวัย 28 ปีบรรลุข้อตกลงย้ายจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2022 เป็นอันปิดฉากระยะเวลา 4 ปีการค้าแข้งในถิ่นซัปโปโรโดม โดยชนาธิป สรงกระสินธ์มีโอกาสกล่าวอำลากับแฟนบอลคอนซาโดเล่ซัปโปโรเป็นครั้งสุดท้าย โดยเผยว่าจะย้ายไปสู้ต่อในเส้นทางลูกหนังในฐานะคนฮอกไกโดคนหนึ่ง ผมต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ต้องย้ายออกจากทีมในครั้งนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมในการลงเล่นให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณท่านประธานสโมสรโนโนมุระ คุณมิคามิ ผู้จัดการทั่วไป โค้ชมิชา ทีมงานสตาฟโค้ชและแฟนบอลทุกคนที่ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นเสมอมา ผมตั้งใจจะนำประสบการณ์ที่สั่งสมที่ซัปโปโรออกไปสู้ในฐานะคนโดซังโกะ คนท้องถิ่นเมืองฮอกไกโด คนหนึ่ง ฝากติดตามและให้กำลังใจผมต่อไปนะครับ ชนาธิปกล่าวอำลาผ่านเว็บไซต์สโมสรสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดมาค้าแข่งกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรตั้งแต่ช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2017 ก่อนจะทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม จนทีมตัดสินใจซื้อขาดมีสถิติลงเล่น 125 นัด รวมทุกรายการยิง 15 ประตู นอกจากนี้ยังเคยคว้าทั้งผู้เล่นทรงคุณค่าประจำสโมสร และติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกฤดูกาล 2018 ในฐานะนักเตะไทยและคนอาเซียนคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ